ทุเรียนเหรอ
ให้ทายว่าอะไร ให้ทาย ให้ทายก่อนว่าอะไร ไม่ให้ส่อง
ตุ๊กตาเหรอ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม โอ๊ย ใช่ ใช่ไหม
เอามาดูสิ
โอ้
ใช่ไหม
ลูกไปซื้อที่ไหนอ่ะ ใครซื้อ
เอาออกมาดูดีๆก่อน
ใครซื้อ
ใครซื้อให้ทาย
พ่อจ๋าเหรอ พี่อุ้มเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
ใช่ไหม
ใครซื้อให้
พ่อจ๋าไง
ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะ
แกะแล้วส่งให้ดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
ไปรีบนอน
ขอบคุณค่ะ ทุเรียนเหรอ
ให้ทายว่าอะไร ให้ทาย ให้ทายก่อนว่าอะไร ไม่ให้ส่อง
ตุ๊กตาเหรอ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม โอ๊ย ใช่ ใช่ไหม
เอามาดูสิ
โอ้
ใช่ไหม
ลูกไปซื้อที่ไหนอ่ะ ใครซื้อ
เอาออกมาดูดีๆก่อน
ใครซื้อ
ใครซื้อให้ทาย
พ่อจ๋าเหรอ พี่อุ้มเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
ใช่ไหม
ใครซื้อให้
พ่อจ๋าไง
ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะ
แกะแล้วส่งให้ดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
ไปรีบนอน
ขอบคุณค่ะ ทุเรียนเหรอ
ให้ทายว่าอะไร ให้ทาย ให้ทายก่อนว่าอะไร ไม่ให้ส่อง
ตุ๊กตาเหรอ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม โอ๊ย ใช่ ใช่ไหม
เอามาดูสิ
โอ้
ใช่ไหม
ลูกไปซื้อที่ไหนอ่ะ ใครซื้อ
เอาออกมาดูดีๆก่อน
ใครซื้อ
ใครซื้อให้ทาย
พ่อจ๋าเหรอ พี่อุ้มเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
ใช่ไหม
ใครซื้อให้
พ่อจ๋าไง
ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะ
แกะแล้วส่งให้ดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
ไปรีบนอน
ขอบคุณค่ะ ทุเรียนเหรอ
ให้ทายว่าอะไร ให้ทาย เรื่องนะ ให้ทายก่อนว่าอะไรไม่ให้ส่อง
ตุ๊กตาเหรอ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม
เอามาดูสิ
โอ้
ใช่ไหม
ลูกไปซื้อที่ไหนอ่ะ ใครซื้อ
เอาออกมาดูดีๆก่อน
ใครซื้อ
ใครซื้อให้ทาย
พ่อจ๋าเหรอ พี่อุ้มเหรอ
ใคร
ใครอ่ะ
ใช่ไหม
ใครซื้อให้
พ่อจ๋าไง
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
แกะแล้วส่งให้ดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
ไปรีบนอน
ขอบคุณค่ะ